รายการคุณพระช่วยเป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทั้งหมดมีให้สดับรับชมวันนี้ขอรับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกวันอาทิตย์ครับผมนะตะวันโด่งเก้าโมงครึ่งกับคุณพระช่วยครับ
อืมนะฮะ
เอาช่วงแรกก็คือทำนองไทยเดินทาง
ครับผมก็เป็นช่วงที่จะพูดถึงเรื่องราวของการเดินทางของเพลงทำนองไทยเดิม
ครับ
นะครับว่ามันได้มีการเปลี่ยนแปลงมาเป็นเรื่องราวบทเพลงที่หลากหลายมากมายจนถึงยุคปัจจุบันนะครับผม
ครับผมและพบกับวงของเราครับผมฮะ
ครับผม
ประกอบด้วยครูเอน้องนุน้องโบ๊ทครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครัับ
บ มาครบทีมยังอยู่นะ
ยังอยู่ครับยังอยู่
นะฮะ ครับผมนะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของนองไทยนะฮะแต่ก่อนพูดถึงจะเรียนถามครูเอเห็นบอกว่ามีเรื่องราวของเพลงเกร็ดเป็นยังไงฮะ
ครับ อ๋อเพลงเกร็ด
เพลงเกร็ด
อ่าเพลงเกร็ด
รอเรือ
รอเรือเพลงเกร็ด
รอเรือ เราเคยได้ยินไหมเพลงเถาเพลงสองชั้นเพลงชั้นเดียว
อ่าเคยได้ยิน
เออ
ครับ
เพลงตับอะไรต่างๆเหล่านี้เพลงเกร็ดก็เหมือนเป็นเบ็ดเตล็ดอ่ะคือเป็นเพลงที่อยู่อิสระต่อกันเราจะเอาเพลงนี้มาร้อยเรียงอยู่กับอีกเพลงหนึ่งก็ได้สมมุติว่าเราเล่นเพลงเถาที่มีสามชั้นสองชั้นชั้นเดียวจบแล้วเอ๊ะมันยังสนุกไม่พอ
อืม อืม
อืม
เอาเพลงเล็กๆเนี่ยมาต่อก็ได้หรือเราจะเอาเพลงเพลงเกร็ดหลายๆเพลงมาเรียงกันแล้วก็ใส่เนื้อร้องเพื่อที่จะเล่าเรื่องอะไรก็ได้
โอ
ครับผม
นะครับ
้
ก็
มันมีเยอะเลยมีหลายร้อยเพลงเลยครับครับ
เนาะก็เป็นการเพิ่มเติมเข้ามาให้มันสมบูรณ์ขึ้น
เหรอ
ครับผม
มีอรรถรสมากขึ้น
ครับผม
เพลงเกร็ดที่เราจะพูดถึงนะฮะเพลงแรกก็คือราวสมเด็จ
อ๋อฮะ
โอ้ยังไงฮะครูเอ
ลาวสมเด็จก็เหมือนหลายๆเพลงที่เราเคยนำมานะว่าพอพูดชื่อเพลงเนี่ยไม่ค่อยรู้จักหรอก
ไม่คุ้นอ่า
อ่านึกไม่ออก
อ่าแต่พอทำนองมาเนี่ยก็คุ้นเลยลาวสมเด็จนี่เป็นเพลงก็เป็นเพลงเก่าโบราณอีกเหมือนกันนะครับที่
ครับ
เราไม่รู้ว่ามันมีตั้งแต่เมื่อไหร่นะแต่ว่าทั้งในสมัยก่อนเด็กๆเวลามีงานอวยพรเนี่ยก็อาจจะเอาไปใช้ได้นะครับอย่างเช่นเอาไปแต่งเนื้อใหม่ อะไรต่างๆเหล่านี้หรือแม้แต่ในวงสุนทราภรณ์หรือลูกทุ่งลูกกรุงต่างๆก็นำไปใช้เยอะแยะเลยครับ
ครับ อ่ะลองฟังดูไหมเผื่อจะคุ้นนะ
เออ ครับ
ลาวสมเด็จเชิญฮะครูเอครับ
อ่าลาวสมเด็จอ่ะเราเล่นไปด้วยกันดีไหมครับ
อ่าลองดูนะฮะ อืม นะ
โอ้ยคุ้นเลยเนี่ย
คุณไหมฮะ
คุ้นเลย
โอ้
เลย
คุ้นโอ้ยหลายเพลงเลยเนี่ย
ใช่
ใช่ฮะ
ลูกทุ่งลูกทุ่งก็มี
แล้ว มีแต่ว่าเวลาเอาไปทำก็ต้องมีเรียบเรียงใหม่หรือว่า
อืม
ทำให้ช้าลงหรือทำให้เร็วขึ้นอันนี้ก็แล้วแต่เนื้อหา
ครับผม อืม เนาะ เขาถึงบอกว่าเพลงไทยเดิมบางครั้งก็จะมีการซ้ำโน้ตเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับหรือตัดทอนลงไปก็มีแทนที่จะซ้ำหรือไม่ก็เล่นเที่ยวเดียวก็ได้
ครับผม อืม เรามาดูว่าในทำนองลาวสมเด็จเนี่ยมีการเปลี่ยนหรือเดินทางมาเป็นเพลงอะไรกันบ้างนะครับอันแรกที่เราจะพูดถึงคือเพลงคู่เสน่หา นะครับ
เป็นเพลงของวงสุนทราภรณ์
ใช่ครับ
ครับ
อ๋อต้องร้อง
เป็นเพลงคู่ครับอาจารย์
เป็นเพลงคู่กัน
อ๋อชายหญิง
ใช่ เดี๋ยววันนี้ผมขอร้องเป็นคู่ชายแล้วกัน
อ่าคู่ชายลองฟังกันดูคู่เสน่หา
ไป ครับผม one two three
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไทยๆเนี่ยเรานับแบบเป็นกอไก่ขอไข่คอควายไหมฮะแล้วมันจะเข้าเลย
แทนที่จะเป็นวันทูทีก็
อ๋อ
กอไก่ขอไข่ขอควาย
เข้า
อ้าว
เออ
ผมลาออกครับ
ลองดูครับเราจะได้เป็นวงที่แตกต่าง
ลองดูลองดู กอไก่ขอไข่คอควายดาวข้างแรมวับวาว ดูสิดาวดาวท้องฟ้า
โอ้ดาวบนฟ้าแพ้ดาวบนนา รักดาวที่ตา น้องนาง
แม่ดาวขยิบพริบตาเยาะให้เดี๋ยวดาวผิดใจ จะคลายระคาง
ไม่สำคัญที่เธอจะจากกลัวเธอระคากราพลางสิ้นกัน
เอ๋ยโช อันชันคนเรารักกันสำคัญกว่าเอ๋ยอ้าวเอ๋ยโช อันชันคนเรารักกันสำคัญกว่า
โอ้ผมชอบคำมากเลย
เข้ากันเป๊ะเลย
คำบางคำไม่ไม่คุ้นนะฮะอย่างคำว่าระคางนะ
อือหือคำเนี่ย
อืมเป็นไงคุณเท่งครับ
เย็นด้วยลมพัดชายเย็นพระพายพรายพลิ้วมา
อืม
แต่เย็นคำคม
ลิ้นลม
เย็นกว่า
อืม
ลิ้นเล่เสน่หาซึ้งใจ
ลิ้น
อืม
โอ้โหคำสวยมาก
เย็นด้วยลมพัดชายเย็นพระพายพรายปลิวมา
แต่เย็นคำคมลิ้นลมเย็นกว่ ลิ้นเล่เสน่หา ซึ้งใจ
ช่างอ่อนกระไรขวัญใจของพี่ขวัญเจ้าอยู่ดีไม่มีร่างไป
คำรักจริงนั้นจริงอย่างไร จะดูน้ำใจนานได้กี่ปี
เอ๋ยโช มาลีใจปองน้องพี่ไม่มีเบื่อเลย
อ่ะนี่คือเพลงคู่เสน่หานะครับผม
อืม
ก็ยังมีเพลงอื่นอีกนะฮะที่เป็นทำนองลาวสมเด็จแต่เราจะเปลี่ยนแนวบ้างเป็นทางลูกทุ่งกันบ้างใช่ไหมฮะอ่าเพลงนี้ฮะแนวหน้าลาแฟน
เออ อืม
อ่ะสักหน่อยไหมน้องๆพอได้ไหมฮะ
เออ
เดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวลองดู
อ่า
แนวหน้าลาแฟน
แนวหน้าลาแฟน
ครับผม
ในทำนองไทยเดิมของเพลงลาวสมเด็จ
ครับผม
ใจจะขาดลงไปร้อนร้อนเมื่อถึงตอน วันที่พี่ต้องจาก โอ้แล้วนะ น้ำตาไหลพราก เศร้า ยิ่งนัก ต้องจากดวงใจ สู่ชายแดน ที่แสนอาลัย ใจเอ๋ยใจ ไม่เคย จากกัน เอ๋ยช่อ ดอกอ้อ จงตั้งใจรอนะแม่จอมขวัญ เอ๋ยช่อ อันชันจงเฝ้ารอวันพี่ นั้นคืนมา
อื
น
มี่ ลาวคำหอมครูเอ ก็อยู่ในหมวดของเพลงเกล็ดนะฮะ
อ๋อ นี่ก็เป็นเพลงอมตะเพลงหนึ่งเลยนะครับของเมืองไทยนี่อยากจะเล่าไปนิดนึงว่าเมื่อก่อนนี้เวลาเราแต่งเพลงแล้วเราอาจจะแต่งดนตรีแล้วก็แต่งคำร้องใส่ไปแต่ว่าเพลงลาวคำหอมเนี่ยมันวิธีการเกิดเนี่ยแปลกมากเลยคุณครูจ่าผินพยองยิ่งหรือคุณครูจ่าโคมเนี่ยท่านก็แต่งทำนองร้องมาก่อน
ครับผม ครับ
ให้กับการเล่นสักวาสักวาก็คือเหมือนกับการหน้าน้ำเนี่ยเราก็ลงไปในเรือแล้วก็ร้อง
ลองเล่นกัน
ร้องเป็นกลอนเกี่ยวการโต้ตอบกันซึ่งไม่มีดนตรีรับอ่ะไม่มีทำนองดนตรีแต่ปรากฏว่าทำนองนี้มันติดหูมาก
ครับ
คุณครูพระยาประสานดุริยศัพท์ก็เลยมาทำเป็นทำนองเพลงให้เกิดขึ้นมารับกันเพราะเมื่อก่อนเนี่ยดนตรีกับร้องมันไม่ได้รับด้วยกันมันไม่ได้ไปด้วยกันคือร้องทำนองหนึ่งแล้วเรารับอีกทำนองหนึ่งก็ได้อ่าแต่ตอนนี้พอมารวมกันปุ๊บก็กลายเป็นว่ามีทำนองร้องของคุณครู จากโคมแล้วก็มาผสมผสานกับทำนองดนตรีของครูพระยาประสานดุริยศัพท์เกิดเพลงลาวคำหอมขึ้นมา
อืมอ่ะลองฟังดูฮะนะในหมวดเพลงเกล็ดลาวคำหอม
นะครับ ครับ
เดี๋ยวผมต้องขอพูดก่อนว่าเพลงนี้มีเพื่อนเราไปร้องในรายการเพลงเอกด้วยใช่
ใช่ครับ
ใครครับ
ชื่อว่าสาธุครับ
อ๋อน้องสาธุ
สาธุเขาเป็นคู่จิ้นผมเอง
สาธุเลยนะ
ครับใช่แล้วเขา
เออแล้วหลังจากจบรายการ
เป็นคู่จริงครับผม
เป็น เป็นพี่น้องกันครับ
เออ
ลองไปย้อนดูได้นะครับผม
ต้องเป็นคีย์ F นะ
ได้ครับผม
หัวหน้าวงคีย์ F ได้ไหมครับ
ได้ครับ
กลองเทียบหรือยังครับจู
ที่
เทียบ
เทียบเทียบหรือยัง
นหรือยัง
เทียบยังฮะเทียบเสียงยังครับ
ครับเทียบ
วันนี้กองใหม่ด้วย ขอต่ำลงหน่อยนะ แต่อีกนิดหนึ่งฮะ
อันนี้ไม่เอาดีกว่างั้นน่ะ
อันนี้
เอานี้ดีกว่า
แข็ง แค่ อยู่แต่ นภา ฝูงพุง มารา สุด ปัญญา เรียม โอกคิดถึง คิดถึง คนิ่งนอนวัน นอนให้ ไฟฝัน เห็น จันทร์แจ่ม ฟ้า
ประมาณนี้ครับ
อ๋อประมาณนี้ยังไม่ทันได้ตีระนาดเลย
แต่ว่า
ครับ
จบซะก่อนแล้ว
งั้นงั้นลองลองเป็นทำนองล้วนๆสิอาจารย์ อื
ทำนองนี้อ่า
ม
คุยเป่าดี
หรือหรือว่าเราลองไม่ไม่มีขุยไหม
ไม่เอา <laughs> ไม่มีปีไม่มีขลุ่ยด้วย <laughs> เห็นบอกมีการถูกดัดแปลงเป็นไทยสากลด้วยเหรอฮะครูเอ
โอ้ครับแน่นอนครับเพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งวงสุนทราภรณ์ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการที่เอาทำนองไทยเนี่ยให้เดินทางมาอย่างสง่างามเลย
ครับ ฮะ ครับ
นะครับในยุคนั้นก็มีวงที่เราเรียกว่าสังคีตสัมพันธ์ของสุนทราภรณ์นะครับก็คือเราจะเห็นมีวงดนตรีสากลกับวงดนตรีไทยเนี่ยมาเล่นบรรเลงร่วมกันและวัตถุดิบหนึ่งที่ที่ครูเอื้อได้นำมาใช้ก็คือเพลงไทยเดิมที่เรามีอยู่นี่แหละนะครับแล้วก็เพลงคำหอมเนี่ยก็เป็นเพลงหนึ่งที่โด่งดังมากๆเลยนะครับในช่วงนั้น
อืม
มีในรายการเพลงเอกเสียงนี้ที่คิดถึง
เชิญศิลปินมาร้องเลยครับ
ครับผมคุณอาวีระบำรุงศรีครับ
ใช่ครับ
แล้วเพลงคำหอมเวอร์ชันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการที่นำเพลงทั้งสามท่อนมาบรรเลงอย่างครบถ้วนเลย
อ่ะไปฟังเพลงนี้ครับคำหอมจากพี่วิระบำรุงศรีครับเชิญครับ
ลมโบกหวนกลิ่นหอมหอมชวนเด็ดดอก คำหอมเจ้าเอ๋ย กลิ่นนี้พี่เคย เคยได้แนบขเนย อกเอ่ยหวนคะนึง เพียงแต่กลิ่นล่องลม ชื่นชมซาบซึ้ง ชวนให้พิษติดตรึง ใจ ตระวัดคะนึงถึงถึงสาวเจ้า ชวนให้ใจพี่เหงา จำว่ากลิ่นเจ้าเศร้าอยู่ในใจ เมื่อเจ้าหวนกลิ่นประทินเดียวกัน ขวัญเอ่ยแนบขวัญ รักกัน ชิดไกล หอมเอ่ยเคยชื่นใจ หอมใดไม่ซึ้งถึงอารมณ์ ขวัญ ทุ่ม ปทุมมากลีบัวยั่วตาปลิวพากระเพื่อมลม ผ่องสีที่พี่ชม สีนวลชวนชื่นอารมณ์ดุจดังสีแพร เจ้างมปิดทันกันลมคำคมให้เศร้าใจ เจ้าเอ๋ยเจ้าคำหอมเจ้าเนื้อหอมหอมชวนใคร ต้องจิต เตือนใจ ยิ่งพิษไปชวนให้ตระตอง ก็มือพี่เคยโลมเล้า สาวเจ้าเคยเอามือป้อง แต่ไม่พ้นมือพี่ต้องห่วงยิ่งกว่าทองแต่น้องยังให้ชื่นใจ ยอดชูคู่เชย ขวั นเอ่ยเลยจากไกลโอ้คำหอมเอ่ยเคยชิดไกลอีกนานเท่าใดขวัญใจจะกลับมา ยอดชูคู่ชม พิรมชมชื่นอุราเพื่อนชายร้อยคนมากล้นค่า ไม่ชื่นอุราเหมือนเจ้าเพื่อนชม
ไพเราะมากนะครับแม้ว่าจะผ่านช่วงเวลามากี่ปีก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าบทเพลงก็ยังทรงคุณค่าอยู่นะครูเอนะครับอ่ะ
ครับ แล้วก็พี่วีระเขาก็ร้องได้
อืม
ถึงเหลือถึงถึงเพลงเลยแหละใช่ไหม
นะ ครับผม
อ่ะวันนี้นะครับโบของเราฮะหมดเวลาแล้วครับผม
โอ้โหเร็วจริงๆนะฮะ
พอแล้วฮะ ผ่านไปแล้ว เออแต่คุณพระช่วยยังหมดเวลานะ
อ่ะยังอยู่กันต่อ
ยังต่อยนะขอบคุณครับครูเอครับน้องโบ๊ทน้องนุ๊กครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อืมพักกันสักครู่ครับคุณพระช่วย
สดับรับฟังบทเพลงไทยเดิมจากช่วงทำนองไทยเดินทางกันไปแล้วอีกสักครู่มาเปิดศักราชใหม่กับช่วงศิลปะแผ่นดินศิลปินแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร่วมเชิดชูเกียรติบุคคลสำคัญของชาติผ่านศาสตร์และศิลป์อันทรงคุณค่าติดตามชมได้ในคุณพระช่วยช่วงหน้าพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง